เหี้ยนะถ้าเอาชุดสไปเดอร์คาโซน่ายังไม่เปลี่ยนชุดเลย
ใจจิตใจจิตใจ
cover cover
เอ๊ะเขายังอยู่ในกะว่ะเขายังไม่ออกกะ
เออ
เขาขยันทำงานจัด
เฮ้ยเฮ้ยพวกเราเป็นคนขับรถยนต์ไอ้ขับรถไล่เหยียบก่อนวะ
เดี๋ยวโดนอ่ะเดี๋ยวโดน
เก็บขยะ
อ่ะไปจัดไปเว้ย
คือเรา
ต้องอยู่อยู่นานที่สุดใช่ป่ะจักรยานอ่ะ
ใช่พี่นะมีเวลาบอกเลย
โดนแน่
เฮ้ยตามไปตามไป
ไม่มีปืนยิงเลย
ก็ครับแล้วเขาเลยนะเพื่อเพื่อปั่นเร็ว
ซ้ายหน่อยซ้ายหน่อย
แล้วอะไรเฮ้ยมันมีโอซาก้าโอซาก้า
โดนโดนนี่
ผมไม่รู้เรื่องเลยว่าไปยังไงผม
ขับไปข้างหน้าขับไปข้างหน้า ขับไปข้างหน้า
จักรยานซะด้วย
เอ้า
ไอ้มีคนเหลี่ยมย้อนมาทางนี้ด้วยเว้ยมึงไปขโมยรถแน่เลย
โอ้ฉันฉันสู้
ไอ้รู้นะคิดอะไรอยู่
โดนแน่
เฮ้ย
โดนแน่
เฮ้ยแต่การไม่รู้ที่บูไม่รู้
ตูล็อกว่ะ
จะไปไหนจ๊ะพระเอก
ลุมลุมลุม
จ้ะ
ตัวหน้าหลังมาพี่
ลุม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 
เราไปเราไปเอาความความหัวซ้ายซ้ายหัวซ้าย
ไม่รู้ไม่รู้
มีคน
ขึ้นไปเลย
โอ้เป็นแค่เวลาตั้งห้าที
เร็วไม่ได้ด้วยเร็วไม่ได้ด้วย
ยังไม่ทันไปไหนเลย
เอาไม่ค่อยเอารถเนี่ย
เฮ้ยจัดการเรียบร้อยแล้ว
ขึ้นรถ
แล้วผมตายคนแรก
เอาพี่พี่ป้าเขาอยู่บนรถน่ะ โดนป้าโดน
ต้องขับไปข้างหน้าต้องขับไปข้างหน้าอย่าขับไปข้างหลังแล้วก็ไอ้จุดหลบอ่ะก็คือเถี่ยฟ้าเห็นป่ะเถี่ยฟ้าเราเรากระโดดขึ้นไปอ่ะมันจะแบบไอ้พวกนี้ไอ้ไลออดแบบมันจะแค่ชนไว้มันเหินไม่ได้
ตายแล้ว
มันให้เวลาต้องห้าทีนาทีเดียวก็ล่วงแล้วเนี่ย
มันมีคนขับย้อนไปนู่นนะพี่เมื่อกี้
ให้เวลาตั้งห้านาทีสองนาทีกูก็
ไม่ให้เราอ่ะปกติจักรยานต้องปั่นไปข้างหน้าอย่าปั่นไปข้างหลัง
ไปไปไหน
แต่เอาง่ายๆถ้ามันมันจะรู้จุดแค่จากคนขับจักรยานเว้ย
มันมีเส้นชัยเหรอพี่
โอเค
ขับมา
โดนแน่
รอบนี้เนี่ย
เฮ้ยแบ่งแบ่งแบ่งตัวสักคนนึงกลับไปเอาไลออนมาด้วย
โอ้ย
มารับเพื่อน
รอดรอดมันขึ้นไม่ได้มันขึ้นไม่ได้
จริงเหรอ
เออไม่งั้นพี่ขึ้นไปนานแล้ว
แมนพี่บาขึ้นดานละพี่บา
เอาไปปาเอาไปปาอยู่คนละทีมกับผมเหรอ
อยู่คนละที
ทำอะไรไว้โดนแน่
เหยียบเลย
ไปแล้วจักรยานกูซิ่งกับคนอื่น
โซโล่
ผมไปแล้วจักรยานกูอะจักรยานกูก็ซิ่งอะ
เลย
เปิดบอด้วยเอา
เขาไม่รู้อะเขาไม่รู้
ไม่รู้ที่หว่า
พี่สาวขับจักรยานหรือมอไซค์เนี่ยพี่
บูม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
บูมเฮ้ยไม่ฟังเฮ้ยเฮ้ยไม่ฟังเฮ้ยไม่ฟังเหรอไอ้บูมรอดเฉย
ตัวไปเร็วตัวไป
เฮ้ยกูไม่รอด
ต้องไปไหนอะต้องไปไหนอะ
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆจนกว่าพวกมันจะหาไม่เจอ
ตายแน่
ตามมาไปตามมาไป
โอเคปั่นกันอย่างนี้รถตามไม่ทันหรอก ไอ้เหี้ยไม่ปั่นกันแล้วอะ
ข้ามไป โตข้ามไป
ไม่รู้ต่อยไม่รู้ต่อยไม่รู้ต่อย
ปลาพี่ปลา
ต่อย
สุดแล้วสุดแล้วสุดแล้ว
พี่ปลา
ไอ้ตรงพี่สาตรงกลางมันมีรูให้เข้าไปอ่ะพี่รูตรงกลางอ่ะ
เฮ้ยโซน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 กลาง
เออ
ไม่รู้ไอ้เฮียขอบคุณมาก
อยู่บนรถอยู่บนรถ
คนได้คนได้ไงอ่ะ
อีกโดนอีกโดน
นี่คนได้ไง
โอ้ย
เฮ้ยปืนปืนปืนรถถัง
พี่ไม่รู้ตาย
โอ้โห
เฮ้ยรถถังด้วยโดน
เราเป็นฝ่ายไล่ล่าแล้วเราเป็นฝ่ายไล่ล่า
พี่บูมดิพี่บูมดิอย่างเดียวเลย
ปลาผมตาย
โอ้โหแล้วมีรถถังด้วย
เออตาย
เรียบร้อย
จะหนีไงให้รอดวะเนี่ย
วิ่งไปต่อย
โคตรเลือดเลยวิ่งไปต่อยวิ่งมาต่อย
กูมาแล้ว
ต้องลืมต่อย
กินน้ำเลยกินน้ำเลยกินน้ำ
รถถังมาระวังรถถังด้วย
เฮียตอนนี้กูกลายเป็นฝ่ายล่าแล้ว
มาแล้ว
ปลายทางมันมีรถถัง
กูมาแล้วกูมาแล้วอย่าแอบอย่าแอบอย่าแอบ
ไม่ทันแอบไม่ทัน
เอาพี่ปาหม้อพี่ไม่ต้องรอแล้วพี่ อยู่จะเวลาหมดอ่ะ
อันนี้ใครอยู่ไหน
ไอ้รถก็เร็วซะด้วย
เตโซ
ชนะเลย
ชนะเลยชนะสองล้าว
โอ้มันเร็วไปว่ะจริง
เฮ้ยไอ้ทีมเรามันก็โหดไปอ่ะไม่ยอมไม่ยอมบอกเขาด้วยจักรยานยังไง
เมื่อกี้ไอ้จ่านเป็นคนบอกเลยว่าขึ้นไปเอาตรงนู้นนะโอ้ย
กูไม่รู้ว่ากูไปแล้วจักรยานกูซิ่งจัด
คนรู้ด้านนะมันก็ได้เปรียบไง
นี่ผมเพิ่งรู้สาบานแล้วว่าผมเล่นครั้งแรกเลยเนี่ยแต่ว่าผมไม่รู้ผมปั่นไปเรื่อยๆพี่และไอ้จ่านเป็นคนบอกว่าข้างบนมันมีรถถัง
ผมก็ไม่รู้ว่าขึ้นไป
อันนี้ผมไม่รู้เลยนะพี่
อยู่ข้างบนแต่ผมไม่รู้ขึ้นไปยังไง
ไปรีดิทำไมไม่ยอมรีเลย
มาแล้วมาแล้ว
กูขำ
<laughs>